สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนเคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าทำไมประเทศไทยในปัจจุบันแตกต่างจากในสมัยก่อนมากขนาดนี้ แล้วทำไมประเทศไทยต้องเกิดการปฏิรูปด้วย วิดีโอนี้ว่าด้วยเรื่องของการปฏิรูปในสมัยรัชกาลที่ ห้า ถ้าทุกคนทนสงสัยไม่ได้แล้ว ผมจะพาไปหาคำตอบตั้งแต่จุดเริ่มต้นกันครับ ก่อนอื่นคงต้องย้อนไปที่สมัยรัชกาลที่ ห้า ครับ หรือสมัยของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนั้นประเทศไทยยังมีชื่อว่าสยามอยู่เลยครับ เมื่อเข้าสู่ต้นรัชกาลที่ ห้า พระองค์ทรงยกเลิกการหมอบคลานทั้งหมด โดยมีพระราชดำรัสเมื่อทรงมีพระชนมายุครบ ยี่สิบ ปีว่า ธรรมเนียมหมอบคลานนั้นให้เปลี่ยนเป็นอิริยาบถเป็นยืน เดิน ส่วนธรรมเนียมที่ถวายบังคม กราบไหว้ ให้เปลี่ยนเป็นก้มศีรษะแทน ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงขนบประเพณีครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ ต่อมาก็ดันมีธรรมเนียมของไทยอย่างหนึ่งที่โดนชาวตะวันตกวิจารณ์ นั่นคือ การหมอบคลานของบรรดาข้าทาสบริวารที่ปฏิบัติต่อบรรดาเจ้านายนั่นเองครับ ชาวตะวันตกได้ทำการวิจารณ์ว่าเป็นการกดขี่เหยียบย่ำมนุษย์ด้วยกันเอง ชาวตะวันตกที่มีโอกาสมาติดต่อกับชาวสยามในสมัยรัตนโกสินทร์ เช่น มิสเตอร์ฟินเลสัน หนึ่งในคณะทูตของจอห์นคอเฟิร์ด บันทึกวิจารณ์ไว้ว่า คนรับใช้ปฏิบัติต่อเสนาบดีดุจทาสนั้น เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ทั้งเป็นการเหยียบย่ำมนุษยชาติด้วยกันเอง ถือเป็นคำด่าที่แรงเหมือนกันนะครับ ไทยเราต้องมีจุกบ้างแหละ
ต่อมาในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ ต่อเนื่องจนถึงรัชกาลที่ห้า เป็นยุคล่าอาณานิคมของจักรวรรดิตะวันตกที่ดุเดือดมากเลยครับ เพราะประเทศรอบข้างของไทยล้วนตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษและฝรั่งเศส แต่ด้วยความสามารถของรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้า ประเทศสยามหรือไทยของเรา จึงรอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก แต่สิ่งที่ทำให้ไทยของเรารอดจากการล่าอาณานิคมหลักๆแล้ว คือการปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่ทำให้สยามเป็นจุดอ่อนของประเทศในแถบนี้ ที่ตะวันตกมักใช้เป็นข้ออ้างในการยึดประเทศ เช่น ประเทศเหล่านั้นล้าหลัง ป่าเถื่อน ไม่ทันสมัย การปฏิรูปประเทศให้ทันสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงเป็นส่วนผสมของพระปณิธานในการปฏิรูปสยาม บวกกับสภาพแวดล้อมของภายนอกบีบบังคับให้ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิรูปประเทศให้เจริญทัดเทียมมานาอารยธรรมประเทศ ปรับปรุงระบบศาล ปฏิรูประบบราชการ รวมศูนย์อำนาจการเมืองการปกครองไว้ที่ส่วนกลาง และสิ่งที่สำคัญที่สุด ทรงประกาศเลิกทาสครับ ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ถ้าปัจจุบันยังมีระบบทาสอยู่ พวกเราจะโดนใช้งานขนาดไหนเลยครับ
มึงปล่อยกูเลยกูจะนะ ตายแล้ว มึงไปเลยนะโอ๊ยตายแล้ว ตายจริงปังไปเลย
และยังมีการสร้างทางรถไฟและระบบคมนาคมที่ทันสมัย ทรงจัดตั้งหน่วยงานไปรษณีย์โทรเลข การปฏิรูปที่ทันสมัยในสมัยรัชกาลที่ ห้า ไม่ได้ทำแบบเร่งรีบ ใช้เวลายาวนานถึง สามสิบห้า ปีด้วยกัน และก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในบางระดับของโครงสร้างทางการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจและสังคมอย่างกว้างขวาง ขณะที่เปิดโอกาสให้การเติบโตของชนชั้นขุนนาง หรือข้าราชการยุคใหม่ และชนชั้นพ่อค้า
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการปฏิรูปประเทศในสมัยรัชกาลที่ ห้า หากข้อมูลผิดพลาดเท็จจริงประการใด พวกเราต้องขออภัยด้วยครับสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ